สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม VALORANT part ที่หกกันแล้วเราใช้รับชมกันเลย
A win's a win.
โอเค ครับ มาถึงก็เปิดมาอย่างงี้ ตอนนี้เราอยู่ด่านไหนเนี่ย เอาปืนนี้ดีกว่าถนัดปืนนี้
Out of charges.
ทางนี้จะโผล่มาตรงนู้นหนึ่งทางขวาหนึ่งทีนะ โอเค มาจุดจำของเราเลยครับ ไม่ต้องรอช้า คลิกขวาไม่ได้สินะ เราอีกแปดวิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 ลูกลูก
Out of charges. Enemy spotted. You're nothing.
ดูจากทรงน่าจะยาก
Enemy spotted. Enemy spotted. Enemy spotted.
มานี่แค่หนึ่งเองอะ
Multiple enemies.
Spike planted.
Put down.
One enemy remaining.
Out of charges.
เปิดไม่ได้ด้วย
I
Last player standing.
ระเบิด ทันไหม ก็ทันอยู่ครับ ดีนะทัน ชิวๆครับเกมแรก ก็ยิงตรงอยู่นี่กดรัวๆเลยครับปืนนี้ยิงตรงอยู่ แต่ถ้าขยับน่าจะไม่ตรงอ่ะ
I need to blow something up.
คลิก ขวาน่าจะปาใกล้ๆ คลิกซ้ายจะปาไกลๆครับ มาครับ
Multiple enemies spotted.
Get out of my way!
I see the spike. Enemy spotted.
One enemy remaining.
Okay, take a break, guys.
รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่ทันพูดยังไม่ทันจาเลยเลย ขอลองใช้ระเบิดนี้หน่อย
Satchel out.
กดอีกทีอ๋อโอเคโอเคเข้าใจ อ้าวซื้อไม่ได้แล้ว โอเคครับ แค่นี้เข้าใจแล้ว หลักสูตรมีแล้วไม่ต้องห่วง
That race sucks.
รอครับ
Go get him.
<laughs> ฟ้าผ่าข้างบ้าน โอ๊ยโอ๊ยแห้งเลย ตะกี้ตกกระจายหมด กันเลย
Blocking sight.
เสียดายเนี่ยตกใจนิดเดียว ผมเป็นคนไม่กลัวเสียงฟ้าผ่าครับ แต่ที่บ้านสะเทือนเลย
Spike planted.
ไม่ต้องห่วงไม่ผ่าลงบ้านผมหรอก เพราะมีเสาล่อฟ้าเต็ม เต็มแถวนี้เลย โรงเรียนเอ่ยธนาคารเอ่ย อะไรอีกบ้านนาอ๋อโรงพักเอ่ย แล้วก็อะไรอีกนะโรงพยาบาลเอ่ย มีอย่างเยอะ
Enemy spotted.
ไม่ผ่านลงหัวผมหรอกใช่ไหม
Last player standing.
อุ้ย อุ้ย แพ้ครับเกมสอง หักนิ้วรอแล้วตะกี้เอาใหม่ครับเพราะ ตะกี้
Now I know how annoying my healing can be.
เฮ้ยไม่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  พอผ่าเปี้ยงเดียวนี่มือสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ผมได้เป็นคนกลัวเสียงฟ้าร้องจริงๆ
Can someone get this?
ต้องชิงครับ
Together!
ใช่ไหม
Bomb buddy
Get out of my way!
They will cower! Out of charges. Enemy spotted.
Enemy spotted. For you.
One enemy remaining.
Spike spotted. There you are.
เดี๋ยวนั้นปาระเบิด
Cypher, just tell me where they are.
โยกปืนกันมา
I'll do the rest.
อยากรู้รถอันนี้เขาไปทำไม ขออ่าน skill หน่อยแล้วกันนะ เอ ติดตั้งกดยิงเพื่อปล่อย บอกให้วิ่งไปบนพื้นเป็นเส้นตรง และจะกระดอนออกเมื่อ
We win, we survive.
ชนกำแพง อ๋อ จะล็อกเป้าหมายศัตรูอะไรอีกวะเนี่ย
Go get him.
Enemy spotted. Enemy spotted.
Ciao.
รอครับ
Spike planted.
Got one.
Last player standing. One enemy remaining.
Here comes the party!
อื้อหือตรงนี้ผมน่าจะยิงบอมใส่ข้างหลังครับ เพราะผมนึกว่าเขาจะอ้อมหลังผม
Their jet is playing hard to get.
ระแวงไง
All right, I'll play.
เซฟระแวง เกินไปเซฟ เอาใหม่ ทุกอย่างมีการเริ่มใหม่ได้ ยกเว้นชีวิตเรา ชีวิตคนเราเริ่มใหม่ยากครับ ถ้าล้มแล้วลุกยาก บางคนก็ลุกไม่ได้ก็ชีวิตจมอยู่แต่ปักแต่ที่เดิม
Satchel out.
ไม่ได้
Bomb buddy out. Loosen up. Fire in the hole!
Spike spotted.
ตรงนี้เจ็บ
Last player.
ได้แล้วก็แพ้ไป ถ้าได้ยินเสียงฝนหรือเสียงลมก็ขอโทษด้วยครับ
We can overcome them.
แม้แต่เสียงนก
Spike planted.
Enemy spotted. Opponent killed. Enemy removed.
Last player standing.
อื้อหือ ไม่น่าซื้อปืนนี้มาเล่นครับ บอกตรง ไม่ควรซื้อ ไม่หนุก ปืนนี้ผมคิดว่าหนุก ปืนนี้กับปืนนี้กับปืนนี้ แล้วสรุปมีปืนไหนบ้างวะเนี่ย แพ้สี่ตาติดนะครับ พอดักอีกทางก็ไปอีกทาง พอดักอีกทางก็ไปอีกทาง โอ๊ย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 รอครับ โอ้ยหิวข้าวมันแพงได้ด้วย
One enemy remaining. Long.
เกือบไปแล้ว สลับฝั่ง
I think we need a spike. Can someone get this?
เกมนี้จะดูงงๆนิดๆ
Shake them up.
โอเค
For you.
ลืมเปลี่ยนแม็ก ไม่ได้ดูแม็ก เอ้ย เออ ไม่ได้ดูกระสุน เมื่อเหลือเท่าไหร่ พลาดเอง
I have the spike.
Last player standing.
Between us and victory.
โอเคครับ มา ลองสุดท้ายแหละ เอาปืนนี้ดีกว่า
Satchel out.
โอเคครับ จบเกมนี้ ชนะก็คือจบ
You can't catch us.
Here comes the party! Obliterated!
Enemy spotted.
Satchel out.
Enemy spotted.
Bomb buddy out. Out of charges.
อื้อหือ
Spike planted.
One enemy remaining.
You are so disappointed.
ชนะครับ
Attackers win.
Somehow the hunger always lingers.
โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย